12 บาท เฮ้ย มาไหม มาไหม รอบเนี้ย มาดี โอ้โห เข้าสักทีนะคะ คู่รักแห่งชาตินะคะ มา ได้โบนัสเกมนะคะ 8 free spin นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยนะคะ ว่า 8 ฟรีเกมตรงนี้จะทำกำไรให้เราได้เท่าไหร่เนาะ เอามาบวกอีกดิ
The fight. Never letting go, gotta learn to grow. Watch me as I touch the sky.
Big win นะเพื่อน เท่าไหร่ mega win เข้าไปแล้วนะคะ โอ้โห super mega win นะเพื่อน เท่าไหร่ 880 บาท ไม่น่าเชื่อ โอ้โห แม่เจ้าได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห โอ้โห รวมยอดนะคะ โอ้โห ได้มา 910 บาทจุด80 สตางค์นะคะ โอเคเลยนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็เข้ามาในตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะนะคะ โอเคนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูตารางอัตราจ่ายของเขากันก่อนเลยดีกว่านะคะนี่นะคะ ก็จะประมาณนี้เลย ค่าการจ่ายเงินรางวัลของเขานะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ราคาของเขาก็จะแตกต่างออกไปเลยนะเพื่อนนะ ราคาของเขาก็จะไม่เท่ากันเนาะนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะ คือ scatter อันนี้ก็คือY นะคะ สามารถแทนได้ทุกตัวเลยนะคะ อันนี้ก็คือ scatter เนาะนะรายเดิมพันของเขามีอยู่ 30 ราย โอเค ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปเริ่มเล่นกันเลย ก่อนที่เราจะเล่นก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ มา เรามาเล่น bet ขั้นต่ำกันก่อนเลยดีกว่า โอเคนะคะ มา ทุนของเรา 300 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าทุน 300 บาทตรงนี้จะทำกำไรให้เราได้เท่าไหร่เนาะนะคะ หมุนกันยาวๆไปเลยนะคะ แต่บอกเลยนะคะว่าคลิปนี้ได้เสียเราไม่ซีเรียสนะคะ เรามาทำคลิปนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นเนาะนะคะ แต่ถ้าใครนะคะที่สนใจอยากเล่นเกมเดียวกับเราก็สามารถคลิกลิงก์ไลน์นะคะ ใต้คลิปกันเข้ามาสอบถามกันก่อนได้เลยนะคะ ลิงก์ไลน์เราก็ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์เรียบร้อยแล้วเนาะนะคะ บอกเลยนะคะว่าใครสมัครกับเรานะคะ เรามี โปรโมชั่นเด็ดๆนะคะเยอะแยะมากมายเลยสำหรับใครที่อยากได้นะคะ ก็ สอบถามก่อนได้นะคะ เรายินดีบริการให้ 24 ชั่วโมงเลยนะคะ หมุนกันไปเรื่อยๆ เฮ้ย scatter มาหรือเปล่า ไม่เข้าอีกแล้วนะเพื่อนนะ หมุนกันไปเรื่อยๆเลยเนาะ โอเคนะคะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะจ๊ะ หมุนไปเรื่อยๆเลย จะเข้าให้ตอนไหนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะนะคะ bet 6 บาทนะคะทุนของเรา300 บาทนะคะตอนนี้ก็ปาไปครึ่งแล้วนะ scatter ไม่เข้าสักทีเลยนะคะไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะนะคะจะเข้าตอนไหนก็ไม่รู้นะ หมุนกันไปเรื่อยๆก่อนเลยนะคะ scatter เอ้ยโอ้มันเลยไปได้ไงอะเพื่อนๆโอ้โหไอ้บ้าเอ้ยโอ้โหยังไงเนี่ย โอ้โหเหลือ36 บาทแล้วนะเพื่อนนะ โอ้โหจะรอดไหมเนี่ยเอ้ย scatter มาหรือเปล่า มา ไม่มานะคะเพื่อนๆ โอ้โหตายแล้วมาได้31 บาทเอาไว้ก่อน เอาดิ โอ้โห59 บาทนะเพื่อนจะรอดหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห100สุดท้ายนะคะ โอ้โห โอ้โห เอาดิ9 บาท scatter ต้องมาแล้วแหละจังหวะนี้ ก็ยังไม่เข้าอีกนะเพื่อนนะ โอ้ย เหลือ57 บาทแล้วนะ12 บาท เฮ้ยมาไหมมาไหมรอบเนี้ยมาดีโอ้โหเข้าสักทีนะคะคู่รักแห่งชาตินะคะมา ได้โบนัสเกมนะคะ8 free spin นะคะโอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยนะคะว่า8 free game ตรงนี้จะทำกำไรให้เราได้เท่าไหร่เนาะ เอามาบวกอีกดิ
The fight. Never Letting go, gotta learn to grow. Watch me as I touch the sky.
อุ้ย big win นะคะเพื่อนเท่าไหร่ mega win เข้าไปแล้วนะคะ โอ้โห super mega win นะเพื่อน เท่าไหร่880 บาทไม่น่าเชื่อ โอ้โหแม่เจ้าได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห โอ้โห รวมยอดนะคะ โอ้โห ได้มา910 บาทจุด80 สตางค์นะคะ โอเคเลยนะคะ ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกำไรของเราเนาะนะคะเห็นไหมคะกำไรของเรา962 บาทนะคะ ตอนนี้เนาะนะคะ รวมทุนด้วยนะคะโอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะกำไรของเราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยเนาะนะคะ เราก็ลองหมุนธรรมดาไปสักนิดนึงนะคะ ปัดเศษลองปัดเศษดู นะปัดเศษออกให้หมดนะคะ เหลือประมาณ900ถ้วนอะไรประมาณนี้เนาะนะคะ ถ้าเข้าอีกก็ไม่เป็นไรนะเพื่อนเนาะ <laughs> อย่าลืมนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะจ๊ะ อย่าลืมนะคะ ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำด้วยนะคะ ไม่แนะนำให้รับชมเนาะนะคะ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะกำไรของเราก็พอใจแล้วเนาะนะคะ ถ้าคลิปนี้เราพูดผิดประการใดเราต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครเข้ามาชมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากเรานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า